สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเอาไฟล์วิดีโอนะครับออกจากตัว Presentation หรือ PowerPoint นะครับ อันดับแรกเราไปที่ View ก่อนนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่เมนู Show นะครับ แล้วก็ให้มันโชว์ File Name Extension นะครับมันจะมองเห็นนามสกุลนะครับจุด pptx นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ Rename ลบนามสกุลนะครับ เปลี่ยนให้เป็น zip zip นะครับ Enter ไป มันจะถาม Rename นิดนึงนะครับ yes ไปนะครับ จากนั้นเนี่ยเราดับเบิลคลิกนะครับ เปิดกับโปรแกรม WinRAR หรือ WinZip ก็ได้นะครับ ขึ้นถามอย่างนี้ตอบ yes ไป โอเค open ไปนะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับ ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ ppt นะครับ แล้วก็ media รูปภาพวิดีโอในสไลด์นะครับ จะอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ ให้เรามา extract รูปหรือวิดีโอที่เราต้องการนะครับ ผมจะเอาเฉพาะวิดีโอนะครับ extract to ผมจะเอาไปไว้ในนี้ใน temp นะครับ แล้วก็ extract ตัวนี้ โอเค มันจะสร้างโฟลเดอร์มาเห็นไหมครับ นี่วิดีโอก็ได้อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ
Fire.